สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักครับ PA Sell ครับผม PA Sell นะครับ วันนี้มีทั้งหมด 5 รูปแบบครับ นะ5รูปแบบครับ PA Sell ครับ ต้องเกิดใต้แนวต้านเท่านั้นครับผม ตรงนี้คือแนวต้านครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับ PA Sell นะครับ รูปแบบแรกนะ รูปแบบแรกนะครับเป็น PA 2 แท่งครับ เหมือน PA buy ทุกอย่างแต่กลับกันที่แท่งแดงครับ ต้องอยู่ต่ำกว่าแท่งเขียวนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูฮะ แบบนี้ครับ นี่คือ แท่งเขียวครับและต้องปิดด้วย
เฮ้ยพี่มี
แท่งแดงแบบนี้ครับ เราเรียกนะครับ แบบนี้ว่าเป็น PA ขา sell ครับ จุดสังเกตเลยก็คือ ข้อที่ 1 ครับ แท่งแดงครับ ต่ำ กว่า แท่ง เขียวนะครับ แท่งแดงต่ำกว่าแท่งเขียว ข้อที่ 2 ครับ PA Sell ครับ เกิด ใต้ แนว ต้านเสมอนั่นไงนะครับ PA Sell เกิดใต้แนวต้านเสมอนะครับ แล้วก็แท่งแดงต้องต่ำกว่าแท่งเขียวนั่นเองนะครับ นี่จุดสังเกตของ PA ครับ ในส่วนของรูปแบบนี้ครับ คือ PA รูปแบบที่ 1 นะครับ PA 2 แท่งนะครับ แคปรูปไว้ครับและทำความเข้าใจนะครับ ต่อไป ผมจะพาไปรู้จัก <coughs> PA ในPA รูปแบบ ที่ 2 ครับ ส่วนสำหรับ PA รูปแบบที่ 2 นั้นนะครับ ก็คือ PA 3 แท่งครับ PA 3 แท่งนะครับ 3 แท่ง แต่เป็นรูปแบบที่ 2 ครับ PA รูปแบบที่ 2 นะครับ เป็นแบบนี้ครับ จะมีแท่งเขียวครับ ซึ่งกำลังไต่ราคาขาบายขึ้นไปครับ อาจจะจบรอบ TP ครับ และปิดด้วยโดจิฮะ ไม่ว่าจะเขียวหรือแดงก็ตามนะครับ และแท่งนะครับ ที่ปิด body ทั้งหมดครับ จะต้องเป็น แท่งแดงแบบนี้ครับ ที่อยู่ต่ำกว่าแท่งเขียวนะครับ2แท่งนะครับ PA นี้เราเรียกว่า PA 3 แท่งครับ PA 3 แท่งนะครับคือ PA Sell เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนี่คือ PA รูปแบบที่ 2 ใช้วิธีการเดียวกันหมดครับแท่งแดงต่ำกว่าแท่งเขียวนะครับ PA Sell เกิดใต้แนวต้านเสมอนะครับเพราะฉะนั้นแคปรูปไปครับและทำความเข้าใจครับเอาแคปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรูปแบบ PA ที่ 3 นะครับอีกหนึ่งรูปแบบครับ เป็น PA 3 แท่ง เช่นกันครับนะ PA 3 แท่งครับรูปแบบนี้ครับจะประกอบไปด้วย แท่งเขียว นะ จะประกอบไปด้วยแท่งเขียวครับซึ่ง กำลังไต่ราคา ขึ้นไปแบบนี้ครับนี่ฮะ เมื่อไปถึงจุด TP ครับทำ PA ขาเซลลงมาครับแบบนี้ฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับแบบนี้ฮะจะสังเกตได้ว่าแท่งแดงแท่งนี้ครับ อยู่ต่ำกว่าแท่งเขียวนะครับ และต้องเกิดที่แนวต้านนะครับ PA รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ เท่าไหร่ครับ ที่ 3 นั่นเองครับจะเป็น PA 3 แท่งครับ เทคนิคและวิธีการเข้าออเดอร์ครับเราจะต้องรอกราฟย้อนขึ้นไปแบบนี้ก่อนนะครับเราถึงค่อย นะฮะเข้าออเดอร์ได้นะครับแบ่งการเข้าออเดอร์เป็นรูปแบบแบบนี้ครับจะทำให้เราสามารถเข้าออเดอร์แบบ เขาเรียกว่าบริหารพอร์ตหรือไม่โดนลากหรือไม่ผิดทางนั่นเองนะครับนี่คือรูปแบบ PA รูปแบบที่ 3 ครับที่ผมพามาดูนะฮะเพราะฉะนั้นทุกๆคนต้องทำความเข้าใจให้ดีครับว่าแต่ละรูปแบบนั้นนะ มีความแตกต่างกันเช่นไรนะครับไม่ว่าจะเป็น PA buy หรือ PA sell นะครับ นะลบก่อนลบก่อนลบก่อนนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพามาดู PA รูปแบบที่ 4 ครับ PA รูปแบบที่ 4 นี้นะครับ PA รูปแบบที่ 4 นี้นะครับ ก็จะเป็น PA 4 แท่งครับ จะเป็นแบบนี้ครับเริ่มต้นด้วย เขียวแบบนี้ครับนี่เลยนะครับ และนะครับอาจจะปิดด้วย โดจิแดง โดจิเขียวหรือเขียวหรือแดงแบบนี้ครับ และแท่งสุดท้ายที่ปิดครับจะต้องเป็นแท่งแดง แบบนี้เสมอครับ นะจะต้องเป็นแท่งแดงแบบนี้เสมอครับนี่เลยนะ และจะต้องอยู่ต่ำกว่า 3 แท่งก่อนหน้าครับถึงจะเป็น PA Sell ที่สมบูรณ์นะครับนี่คือ PA Sell 4 แท่งครับอ้าวแคปเอาไว้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมจะพามารู้จักนะ พามารู้จัก PA รูปแบบที่ 5 ครับ PA Sell รูปแบบที่ 5 ครับ ให้ทุกท่านจำไว้ให้ดีครับ ฝึกวาดแบบนี้ครับ จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับ จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะฮะ ลบก่อน ต่อไปเป็น PA รูปแบบสุดท้ายครับ รูปแบบที่ 5 นั่นเองนะครับ PA รูปแบบที่ 5 ครับ อย่างนี้ครับ เหมือน PA buy ทุกอย่างครับ แต่กลับหัวกลับทางกันครับ นี่คือ pin ครับผม นี่คือ pin ที่เกิดใต้แนวต้านครับ เทคนิคการเข้าออเดอร์ก็คือเราจะรอกราฟย้อนขึ้นไปแบบนี้ฮะ แล้วเราก็ใส่ออเดอร์นะครับ แล้วรอมา TP ที่แนว รับนั่นเองนะครับ นี่คือ PA รูปแบบที่ 5 ครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนะครับ ในส่วนของรูปแบบ PA Sell นะครับ จะสร้างประโยชน์ให้กับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย ฝึกทบทวนด้วยการวาดรูปและทำความเข้าใจรูปแบบ PA ที่สมบูรณ์ครับ ทั้ง PA Sell และ PA Buy นะครับ จะทำให้ทุกท่านสามารถทำกำไรในตลาดได้ครับ เพราะว่า PA ที่ผมได้คัดเลือกมาทั้ง 5 รูปแบบนั้นนะฮะ ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์แบบและมีความน่าเชื่อถือในตลาด Forex นะครับ เป็นอย่างมากนะครับ เราใช้ PA ทั้งหมดนะครับ เข้าออเดอร์ใน Time Frame H1 ครับ ตามระบบเทรด Forex แบบโจรสลัดครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ